สวัสดีค่ะ แม่แอลนะคะ วันนี้นะคะมาคุย item นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการลดอาการเป็นตะคริวในคุณแม่ท้องนะคะ ซึ่ง ถ้า คุณแม่หลาย ๆ ท่านนะคะที่ผ่านการตั้งครรภ์มาแล้วนะคะ ก็จะมีประสบการณ์นะคะแอลว่าแบบ เกือบทั้งร้อยอ่ะจะมีประสบการณ์การเป็นตะคริวที่ขานะคะ ซึ่งแอลเองก็เจอแล้วนะคะ เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เป็น2คืนแบบติดติดกันเลยนะคะ คืนแรกเนี่ยเป็นตะคริวที่ขาขวา แล้วพอคืนที่2เป็นตะคริวทั้งสองข้างเลยทีนี้เป็นซ้ายก่อนแล้วมาเป็นขาขวานะคะ ก็สะกิดคุณขานี่บีบบีบบีบหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเจ็บมากนะคะ มันเกร็งมากไปทั้งขา แล้วพอเป็นตะคริวอะค่ะ ผลกระทบต่อเนื่องก็คือมันจะปวดขาปวดมากเลยนะ เหมือนกับกล้ามเนื้อมันฉีกขาดนะคะ แล้วเสร็จแล้วทีนี้พอตอนกลางวันนะเวลาเราเดินอะมันจะเจ็บนะ พอเจ็บปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราจะเพลียนะคะเพลียอ่อนแรงด้วยทีนี้ก็รู้สึกว่า ไม่ได้แล้วต้องจัดการตัวเองนะคะการดูแลตัวเองเนี่ยช่วงตอนนี้ของแอลอ่ะเป็นไตรมาสที่3แล้วนะ แต่ช่วงไตรมาสที่1กับ2เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องของการเป็นตะคริวนะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ว่าพอช่วงไตรมาสที่3เหมือนกับว่าลูกในท้องของเราอะค่ะขยับออกมานิดนึง <laughs> ลูกในท้องของเราอะค่ะเขาแบบโตเร็วมาก พัฒนาการเร็วมาก เรื่องของการดึงสารอาหารในร่างกายของคุณแม่ไปใช้อะค่ะเขาก็แบบใช้เยอะใช่ไหมคะ แล้วก็เรื่องของแคลเซียมในร่างกายค่ะเขาก็ต้องเอาไปพัฒนาเป็นกระดูกในร่างกายของเขาใช่ไหมคะของลูกน้อยของเราใช่ไหมคะเขาก็ดึงจากเรานี่เลยค่ะ หลาย ๆ ท่านที่เอลมีคุยกับผู้มีประสบการณ์การมีลูกมาหลายคนนะคะเขาจะบอกว่าเนี่ยน้องต้องระวังนะ เดี๋ยวนะฟันจะผุนะ กระดูกมันจะผุกระดูกมันจะพรุนนะ หลาย ๆ อย่างเลยเขาก็ทักเรามาแล้วแอลเองก็จะทานแคลเซียม ตอนแรกหมอจะให้แคลเซียมของหมอแล้วเราบอกว่าเรามีแคลเซียมของนิวทริไลท์อยู่แล้ว ก็กินตัวนี้หมอก็บอกกินได้ แล้วก็เมื่อก่อนก็กินก็คือกินแค่เม็ดเดียวนะ จริงๆเขาแนะนำให้กิน2เม็ดแต่เรากินเม็ดเดียว ก็ไม่มีปัญหาแต่พอมาช่วงไตรมาสที่3ค่ะก็เป็นตะคริวอย่างที่บอกนะ พอเป็นตะคริวอย่างที่บอกก็เริ่มเอามาปรับใหม่มาปรับใหม่ก็คือแล้วจะทานแคลเซียมอะค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็คือ วันละ2เม็ดเช้าเม็ดเย็นเม็ดนะแล้วก็ตามด้วยนมนะคะอาจจะเป็นที่แอลทานก็คือจะเป็นนมเดลี่นะคะตัวนี้นะคะเขาก็จะมี3รสชาตินะจริงๆนะแต่ชอบ2รสชาติก็คือช็อกโกแลตแล้วก็รสจืดนะเพราะว่าตัวนี้ค่ะนมตัวนี้เขาให้เส้นใยอาหารเยอะด้วยนะคะนอกจากเราจะได้แคลเซียมสูงแล้วเราได้ใยอาหารสูงด้วยนะก็จะทานประมาณนี้แล้วจากที่เป็นตะคริวนะ2วันติดใช่ไหมคะพอทานมาเน้นว่าเอ้ยทานน้ำให้ครบให้ได้ประมาณ2ลิตรครึ่งถึง3ลิตรนะต่อวัน แล้วก็ทานแคลเซียม2เม็ดทานนมนะคะ2กล่อง เนี่ยก็ผ่านมาไม่เป็นตะคริวเลย <laughs> เหมือนโอเวอร์นะแต่มันเรื่องจริงอันนี้มาแชร์เรื่องจริงนะแล้วก็มาให้ข้อมูลเรื่องของ อันนี้นิดนึงนะคะว่าตะคริวนะคะว่าทำไมถึง คนท้องเขาถึง สาเหตุอะค่ะที่เป็นตะคริวเนี่ยจริงๆอะงานวิจัยมันไม่ได้บอกออกมาแน่ชัดนะคะว่าสาเหตุของการเป็นตะคริวในคุณแม่ตั้งครรภ์คืออะไรแต่ว่าเขาบอกว่ามันอาจเกิดจากการที่คุณแม่ค่ะมีน้ำหนักเพิ่มนะคะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆในช่วงไตรมาสที่3นะคะก็เลยทำให้เป็นตะคริวที่ขาได้นะคะแล้วก็ เกิดจากการที่การเป็นตะคริวอะค่ะเกิดจากการที่เราทานน้ำไม่เพียงพอนะขาดน้ำก็คือร่างกายขาดน้ำหรืออีกสาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องของการไหลเวียนของโลหิตในร่างกายของเราค่ะมันไหลเวียนไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าเกิดจากการที่มดลูกขยายตัวใช่ไหมคะมดลูกขยายตัวไปทับพวกเส้นเลือดใช่ไหมคะบริเวณด้านหลังมดลูกนะคะแล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีก็ทำให้เกิดเป็นตะคริวขึ้นมาได้นะคะ เราจะลดตะคริวที่ขาอันนี้เขามีงานวิจัยออกมานะอ่านให้ฟังนิดนึงนะคะก็คืออาจจะลดที่ตะคริวที่ขาได้อย่างไรก็ข้อหนึ่งก็คือยืดกล้ามเนื้อน่องของคุณแม่นะคะทันทีโดยการยืดขาก่อนแล้วค่อยๆงอเท้ากลับมานะคะก็จะทำให้การหดการเกร็งตัวของตะคริวที่ขาเราค่ะดีขึ้นนะคะแล้วก็หลังจากที่ข้อ2นะคะหลังจากที่คุณแม่ยืดกล้ามเนื้อนวดขาไปสักพักนึงแล้วค่ะก็ให้ประคบด้วยถุงน้ำร้อนนะคะเพื่อผ่อนคลายนะคะกล้ามเนื้อแล้วก็เดินไปรอบๆอันนี้ตอนแรกไม่ได้มาอ่านแต่ว่าก็ทำนะคะเพราะว่าพอเป็นตะคริวปุ๊บเราก็บีบบีบบีบใช่ไหมคะให้คุณสามีช่วยบีบนะบีบบีบบีบพอมันคลายเราก็ลุกขึ้นยืนยืนพอรู้สึกว่ายืนได้มั่นคงแล้วก็เดินไปรอบๆห้องนะคะก็ทำให้มันคลายไปได้แต่ว่า อย่างที่บอกอะค่ะถึงมันจะคลายไปแล้วแต่พอตอนกลางวันเราจะรู้สึกเลยว่า กล้ามเนื้อที่น่องเราอะค่ะมันฉีกขาดมันอักเสบมันเจ็บเวลาเราเดินนะคะแล้วก็มีผลทำให้ มันอ่อนเพลียด้วยนะอันนี้มีผลเยอะนะว่านะคะแล้วถ้าเราจะป้องกันการเกิดตะคริวได้ยังไงนะคะก็ จริงๆเขาบอกว่าน่าเสียดายที่ไม่มีวิธีใดที่จะป้องกันตะคริวที่เกิดขึ้นที่ขาระหว่างตั้งครรภ์ได้อย่างแน่นอนแต่มีเคล็ดลับนะคะเคล็ดลับป้องกันก็คือ 1. ไม่ยืนหรือนั่งไขว่ห้างเป็นเวลานานๆเพราะว่าเวลาถ้าเรานั่งไขว่ห้างเส้นเลือดมันจะกดทับใช่ไหมคะก็ทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีก็ทำให้เกิดเป็นตะคริวนะคะ 2. ยืดกล้ามเนื้อน่องนะคะเป็นประจำในระหว่างวันนะคะแล้วก็ทำ 2-3 ครั้งก่อนเข้านอนก็จะช่วยได้นะคะ 3. ให้หมุนข้อเท้านะคะหมุนข้อเท้ากระดิกนิ้วเท้าไปพลางๆนะคะขณะนั่งเพลินๆหรือขณะเราดูทีวีหรือว่าเราเล่นเฟซเล่นไลน์หรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์นะคะก็กระดิกหมุนหมุนหมุนข้อเท้าก็จะช่วยได้นะคะแล้วก็ เดินเล่นนะคะ ออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันนะคะ ยกเว้นคนที่คุณหมอห้ามออกกำลังกายก็ไม่ต้องออกกำลังกายนะคะทำตามคุณหมอนะคะ แต่ใครที่รู้สึกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเราก็ออกกำลังกายเดินนะคะ เดินวันละสัก 30 นาทีนะคะ ก็จะช่วยได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าให้นอนตะแคงซ้ายนะคะ นอนตะแคงด้านซ้าย เพื่อช่วยให้การไหลเวียนของโลหิตเนี่ยไปที่ขาได้ดีขึ้นนะ อันนี้ว่าช่วยได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเป็นประจำระหว่างวันเพื่อป้องกันการขาดน้ำนะ อันนี้ก็อย่างที่เอาบอกค่ะวันนั้นอ่ะที่เป็นตะคริวทั้งสองขาเป็นเพราะว่าเราออกไปข้างนอกแล้วเราพกน้ำไปแค่ขวดเดียว <laughs> ไม่ค่อยอยากซื้อน้ำข้างนอกเพราะว่าดื่มน้ำอีสปริงได้แร่ธาตุเยอะ <laughs> ก็เลยพกไปขวดเดียวมันไม่พอขวดเดียวแล้วก็ รู้สึกว่าวันนั้นอ่ะจะทานน้ำได้ไม่ถึงประมาณไม่ถึง2ลิตรครึ่งหรือไม่ถึง3ลิตรนะก็กลายเป็นว่าทำให้เราเป็นตะคริวได้ด้วยนะแล้วก็แคลเซียมก็ทานวันนั้นทานไปแค่เม็ดเดียวนะนมก็รู้สึกว่าวันนั้นไม่ได้ทานนมเลยเพราะพอออกไปข้างนอกเราก็กินสเปะสปะเราก็ไปกินโกโก้เย็นนะตามร้านคาเฟ่แล้วก็กินขนมนะก็กลายเป็นว่าเฮ้ยผลกระทบมันเยอะนะจริงๆนะแล้วก็ควรจะดื่มน้ำให้ได้วันหนึ่ง 2.5 ถึง 3 ลิตรนะคะแล้วก็ทานแคลเซียมเสริมทานนมเสริมนะคะแล้วก็เขาบอกว่าให้ลองแช่เท้านะคะแช่น้ำอุ่น ก่อนนอนเพื่อให้ ผ่อนคลายนะคะกล้ามเนื้อก็ผ่อนคลายนะคะอันนี้แอลก็เอามาใช้นะเทคนิคก็คือต้มน้ำแล้วก็ใส่ในกะละมังแล้วเราก็ลองแช่เท้านะคะแต่รู้สึกว่าการทานอาหารที่ มันสารอาหารมันถึงอะค่ะมันช่วยได้เยอะกว่านะแต่ว่าเราก็ใช้หลายๆอย่างประกอบกันไปนะคะแล้วก็เขาบอกว่าการรับประทานอาหารเสริมก็ช่วยได้นะคะ รับประทานแคลเซียมนะคะแคลเซียมแมกนีเซียมนะคะก็จะช่วยได้เพราะว่าตัวนี้ที่บอกว่ามันครบเพราะว่า เขามีทั้งแคลเซียมนะคะ คือแคล ตัวนี้เขาจะชื่อว่าแคลแมกดีนะคะมีทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมและวิตามินดีเพราะว่าปกติอะค่ะเวลาเราทานแคลเซียมถ้าเราไปซื้อแคลเซียมตามร้านเภสัชมาทานนะคะเราจะต้องมีตัวแมกนีเซียมเนี่ยเป็นตัวนำพานะคะแคลเซียมเข้าไปในกระแสเลือดด้วยและที่สำคัญวิตามินดีอะค่ะปกติเราต้องรับจากแสงแดดใช่ไหมคะเพราะเนี่ย3ตัวเนี่ยมันจะทำให้การนำแคลเซียมเข้าไปใช้ในร่างกายใช้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดแต่ปกติเวลาเจอแดดเราก็หลบใช่ไหมคะหรือว่าเราก็ทากันแดดเราก็โปะกันแดดแดดอ่ะเราจะไม่ค่อยโดนแดดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการรับวิตามินดีเนี่ยก็จะไม่ค่อยเยอะเพราะฉะนั้น ที่เราเลือกทานตัวนี้เพราะมันมีครบนะคะเราก็ไม่ต้องไปสรรหาไม่ต้องไปซื้อแคลเซียมเม็ดหนึ่งไปซื้อแมกนีเซียมเม็ดหนึ่งไปซื้อวิตามินดีเม็ดหนึ่งนะคะทานอันนี้แค่เม็ดเดียวค่ะมันก็จะได้ครบไปเลยนะคะ แคลเซียมแคลแมกดีนะคะเขาเรียกตกเม็ดหนึ่ง4 บาทกว่าๆก็ราคาก็ไม่ได้เยอะอย่างนมนี้ก็เหมือนกันค่ะนมเดลี่ตัวเนี้ยแพ็คหนึ่ง70 กว่าบาท72 บาทนะก็ราคาเท่ากับนมในท้องตลาดและที่สำคัญนะคะ เขาไม่ได้ใช้ไขมันจากสัตว์นะคะ เขาเรียกว่าใช้น้ำมันรำข้าวและก็น้ำมันเมล็ดแฟลกอะค่ะแทนตัวไขมันสัตว์นะคะทานไปแล้วก็คนที่ไม่ทานนมโคเนี่ยก็ทานได้คนที่แพ้นมวัวอะไรพวกนี้ค่ะทานได้หมดเลยนะคะแล้วก็มีใยอาหารสูงด้วยนะคะก็แนะนำนะคะก็วันนี้ก็ เรื่องของไอเทม <laughs> คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะเรื่องของการป้องกันการเป็นตะคริวก็ประมาณนี้นะคะแอลก็จะทานอยู่ประมาณนี้ก็อยากจะแนะนำก็เพราะว่า คือประสบการณ์ตรงเลยว่าพอเราเป็นตะคริวแล้วมันเจ็บมากนะแล้วก็อยากจะแนะนำคุณแม่ๆนะคะลองทานแบบนี้ดูนะคะแล้วก็จะเห็นถึงความแตกต่างเลยนะคะจริงๆอ่ะแอลก็ไม่ได้ทานเฉพาะของผลิตภัณฑ์ของ Nutrilite นะคะอย่างเดียวแล้วก็ทานนู่นทานนี่ด้วยตามเขาเรียกว่าตามความอยากใช่ไหมคะแต่สรุปสุดท้ายแล้วอ่ะต้องหันกลับมาทานพวกนี้นะคะเสริมเพราะว่าสิ่งที่เราทานในแต่ละวันในระหว่างวันบางทีมันสารอาหารมันไม่ถึงมันไม่ครบก็เลยทำให้เกิดเขาเรียกว่าผลกระทบผลแทรกซ้อนเกิดปัญหาขึ้นมานะคะก็ ประมาณนี้นะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ